ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ท่องแล้วแตะที่ปาก เขียนลงกระดาษ ใส่ไว้ในถุงเงิน ปลดหนี้มีสินทรัพย์ ท่านผู้ฟังคะ ว่ากันว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อยากมีเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆ มีเพียงสองมือหนึ่งสมองก็ทำได้ และอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจ คือการสวดมนต์ภาวนา บทสวดมนต์ของพระพุทธองค์ หรือพระคาถาต่างๆ ทุกบทมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริง ถ้าหากจิตของเรามีความสามารถจับถึงตรงนั้นได้ ให้หมั่นภาวนาไว้ แล้วชีวิตนี้ก็จะดีขึ้น พลิกชีวิตดังปาฏิหาริย์ค่ะ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ท่องแล้วแตะที่ปาก เขียนลงกระดาษ ใส่ไว้ในถุงเงิน คาถาโชคลาภคาถาที่หนึ่ง ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะอุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจะนาวิเว อิติ นะยะปะรังยุตเต พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนากับกระเป๋าสตางค์จะทำให้ไม่ขัดสน เหลือกินเหลือใช้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ พระคาถาโชคลาภคาถาที่สอง ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ สัพพะสิเนหา จะปูชิโต สัพพะโกรธาวินาสสันตุ อเสสะโต เมตตากรุณายัง ทะยะวิสา โสปิยามะนา โปเม สัพพะโลกัสมิง พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภ อาจจะใช้เสกกับน้ำแล้วใช้ล้างหน้าก็ได้เช่นกันค่ะ จะบังเกิดโชคลาภวาสนา และวันทั้งวันก็จะประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ คาถาโชคลาภคาถาที่สาม ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ โพธิ มะหิ สะกะ อิทิภุนะ อิทิสัตโต อิถีวาโย เอหิมะมะ นะกาโร โหติ สัมภโว พระคาถาบทนี้เป็นอีกพระคาถาที่ใช้สวดภาวนา เพื่อให้เกิดโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวขึ้นมาได้ค่ะ เอามาเสกกับน้ำแล้วแตะที่หน้าผาก จะบังเกิดอัศจรรย์ เปลี่ยนแปลงชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ พระคาถาทั้งสามบทนี้สามารถเลือกสวดได้ตามความศรัทธา ให้สวดภาวนา 3 จบ 5 จบ 7 จบ 9 จบ 108 จบ หรือสวดตามกำลังวันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เคล็ดวิธีการสวดภาวนาพระคาถาให้เกิดอานุภาพ อักขระศักดิ์สิทธิ์ถูกร่ายออกมาเป็นเสียงที่ชัดถ้อยชัดคำ บนพื้นฐานแห่งความตั้งมั่นของจิต ก่อกำเนิดเป็นอานุภาพ สำแดงฤทธิ์อำนาจอย่างใจปรารถนา ด้วยว่าคาถาจะแก่กล้าสามารถ มีความเข้มขลัง จนนำไปใช้อย่างได้ผล ย่อมเกิดโดยผู้ใช้ พระคาถามีนัยยะโดยกว้าง หากแต่ในที่นี้จะขอกล่าวถึงคาถาอาคม ที่เริ่มต้นด้วยการแต่งอักขระ มีเจตนาหวังให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีผู้นำไปใช้ ซึ่งจะเกิดผลหรือไม่ หาใช่เพียงตัวบทพระคาถาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่หลักใหญ่ใจความสำคัญของการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพ อยู่ที่ตัวผู้ใช้เป็นสำคัญ เปรียบคาถาได้กับมีดเล่มหนึ่ง แม้จะถูกลับให้คมสักปานใด หากอยู่ในมือของผู้ที่ใช้ไม่เป็น มีดเล่มนั้นก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้ามีดอยู่ในมือของผู้ที่ใช้เป็น ย่อมเกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้ อย่างไรก็ดี มีเคล็ดความเชื่อต่างๆ ที่เป็นปัจจัยต่อการสวดภาวนาพระคาถาให้เกิดอานุภาพนั้นมีอยู่หลายประการค่ะ 1 คือสมาธิ ผู้ใช้คาถาจะร่ายอักขระให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ประจักษ์แก่อานุภาพได้ จะต้องมีพื้นฐานที่สำคัญมาเป็นอันดับแรก นั่นคือสมาธิค่ะ เพราะในอดีตมีคาถาอาคม 108,009 ทั้งคาถาที่ใช้ไปในทางที่ดี และคาถาที่พวกพ่อมดหมอผีใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นคาถาในรูปแบบใด หากผู้ใช้มีสมาธิอันแก่กล้า คาถาเหล่านั้นก็จะเกิดผลได้อย่างใจปรารถนาค่ะ สมาธิหรือความตั้งใจอย่างแน่วแน่ จิตไม่วอกแวกหวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ เพราะมีความจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้น ย่อมทำให้การสวดพระคาถานั้นได้ผล ในทางตรงกันข้าม หากใจนั้นสั่นไหว ไม่นิ่ง เพราะคิดอยากให้คาถาที่ตนท่องเกิดผล ก็จะไม่เกิดผลค่ะ เพราะมีความอยาก ซึ่งทำให้จิตใจสับสนกระวนกระวาย สวดพระคาถาด้วยความว้าวุ่นใจ มุ่งแต่อยากให้ได้ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว เช่นบางคนอยากได้โชคลาภ จึงสวดพระคาถาด้วยความอยากได้อยากมี อยากรวย จิตใจจึงสั่นไหวไปด้วยกิเลส ก็ยากนักที่สมาธิจะเกิดขึ้นได้ค่ะ 2. สวดอักขระอย่างชัดเจน การสวดอักขระอย่างชัดเจน จะมีผลให้เกิดสมาธิได้ง่าย เปล่งเสียงพอประมาณ ไม่จำเป็นต้องดังเกินไป มีจังหวะที่พอดี ไม่ช้าหรือเร็ว และไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ความหมายของพระคาถาทุกๆพระคาถาเสมอไปค่ะ แต่ในบางคาถาหากรู้ความหมายก็จะเป็นเรื่องดี เพราะจะช่วยเสริมให้เกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่น พระคาถาชินบัญชร สำหรับในบางราย หากมีสมาธิที่แน่วแน่ดีแล้ว การสวดท่องจะเร็วหรือช้า จะเปล่งเสียงดัง หรือสวดในใจก็เกิดผลได้ เพราะผู้นั้นจิตใจจดจ่อกับการสวดมนต์และบริกรรมพระคาถา เกิดสมาธิเป็นสำคัญแล้วนั่นเองค่ะ แต่ผู้ที่สวดเริ่มแรกก็ควรเปล่งเสียงอักขระให้ชัดเจน เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น เรียกพลังใจ และทำให้เกิดความจดจ่อในอักขระที่สวดมนต์ จะทำให้เกิดสมาธิได้อย่างง่ายดาย 3. สวดนะโมสามจบก่อนสวดพระคาถา และมีความเคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้แต่งพระคาถาค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ เพราะบทคาถาที่ใช้ในทางที่ดีนั้นมีอยู่มากค่ะ ถูกแต่งขึ้นโดยโบราณอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในอักขระ และมีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก จึงสำคัญอย่างยิ่งว่าก่อนสวดพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบ เพื่อแสดงความนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีความนอบน้อมเคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้แต่งคาถานั้นๆ หากจิตมีความนอบน้อม จะทำอะไรก็ย่อมสำเร็จผลได้ง่าย แต่ในบางคาถาผู้ที่จะสวดท่องอาจจะต้องอธิษฐาน ขออนุญาตต่อเจ้าของพระคาถา หรือเอ่ยถึงครูบาอาจารย์ที่แต่งพระคาถานั้นๆ เพื่อให้การใช้คาถาเกิดผล หรือในบางคาถาก็ต้องไปร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์ เป็นกิจจลักษณะอีกด้วยค่ะ อย่างที่จะเห็นได้ตามประวัติพระเกจิอาจารย์ ที่ท่านต้องเดินทางไปร่ำเรียนคาถาอาคมกับครูบาอาจารย์ ผู้สืบทอดคาถานั้นๆ ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ และใช้จนเกิดผลได้จริง เรียกว่าหากต้องการใช้คาถาให้เกิดผลอย่างดีและถูกต้อง ก็จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะ 4. อุปเทศในการใช้ คาถาแต่ละบทอาจมีเคล็ดหรืออุปเทศในการใช้ที่แตกต่างกันไป บางบทต้องสวดย้อนอักขระเพื่อให้เกิดความมีสมาธิ มีความจดจ่อมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง หรือในบางคาถาอาจมีอักขระไม่กี่ตัว แต่ต้องสวดซ้ำๆหลายๆจบ เพื่อให้เกิดสมาธิมีความตั้งมั่น คาถาบางบทก็มีอุปเทศตามที่โบราณอาจารย์ได้สอนไว้ เช่นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่ต้องสวดพระคาถาแล้วเอาความรู้สึกไปกำหนดไว้ที่ศีรษะในแต่ละทิศจึงจะเกิดผลได้ดี จะเห็นว่าอุปเทศหรือเคล็ดในการใช้พระคาถา ทั้งการสวดย้อนอักขระ สวดเดินหน้าถอยหลัง หรือการสวดซ้ำๆหลายๆจบ มีนัยยะแฝงไว้ประการหนึ่ง คือให้จิตจดจ่อกับอักขระนั้นๆ จนเกิดสมาธิ จึงอาจกล่าวได้ว่า สมาธิเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการใช้พระคาถาให้เกิดผลค่ะ และ 5 ข้อสุดท้ายคือสัจจะวาจาค่ะ นอกจากการตั้งสมาธิให้แน่วแน่ การตั้งใจสวดอักขระอย่างชัดเจน การสวดนะโมสามจบก่อนสวดพระคาถา และอุปเทศในการใช้คาถาต่างๆ ที่มีผลต่อการใช้คาถาให้เกิดอานุภาพแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในสมัยโบราณนั้น คาถาจะใช้ได้อย่างเกิดผล ผู้นั้นจะต้องมีสัจจวาจา เป็นคนรักษาคำพูด คือพูดคำไหนตั้งใจไว้อย่างไร ก็ทำตามนั้นให้ได้ค่ะ ปฏิบัติตามวาจาที่เอ่ยไว้ได้อย่างสม่ำเสมอและเคร่งครัด ก่อให้เกิดวาจาสิทธิ์ขึ้นมา คือพูดอะไรก็เป็นไปตามนั้น เช่นเดียวกัน หากแม้ว่าผู้มีวาจาสิทธิ์สวดคาถา เอ่ยอักขระใดๆ ก็ย่อมเกิดผลได้ไม่ยากค่ะ เพราะสวดด้วยความมุ่งหมาย อยากให้เป็นอย่างไร ก็ย่อมเป็นไปตามนั้นอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวดีๆนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ